สามเหรียญยอดนิยมในวงการนักสะสมมีราคาซื้อขายตลอดใครมีเยอะยิ่งรวย
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสามเหรียญยอดนิยมแห่งวงการนักสะสมนะครับที่มีราคาซื้อขายกันตลอดนะครับแต่ละเหรียญจะมีข้อมูลอย่างไรมาดูกันนะครับโดยเริ่มจากเหรียญที่ดูง่ายที่สุดก่อนนะครับเหรียญเหรียญนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับอ่าเหรียญห้าบาทแบบไหนที่มีราคาซื้อขายตลอดในวงการนักสะสมนะครับนั่นก็คือเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับดูง่ายที่สุดละ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั่นเองนะครับเหรียญเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันคนที่ไม่ใช่นักสะสมนะครับก็ยังสามารถพบเจออยู่นะครับตามท้องตลาดตาม การซื้อกินซื้อใช้ต่างๆนะครับซื้ออาหารซื้อกาแฟขึ้นรถลงเรือเงินทอนจากแอปส่งอาหารต่างๆนานามากมายเหรียญนี้ยังสามารถพบเจอได้อยู่แล้วก็ไม่ได้พบเจอยากเกินไปนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเหรียญนี้ผมก็ได้มานะครับจาก เอฟ ซี ทางบ้านนั่นแหละนะครับที่ส่งมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับเหรียญนี้ผมก็ไม่ได้ไปหามาเองนะเหรียญนี้ เอฟ ซี ทางบ้านเขาส่งมาขายนะครับก็ตกลงราคาได้ก็ซื้อฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่นักสะสมเนี่ยมีการซื้อขายตลอดนะครับและที่สำคัญก็คือ ในบรรดาเหรียญหายากอ่ะเหรียญนี้ถือว่าพบเจอได้บ่อยที่สุดแล้วนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีราคาซื้อขายกันโดยตลอดนะครับ เหรียญที่สองนะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับอ่า เหรียญนี้ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับซึ่ง เหรียญนี้นะครับจัดเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับไม่ใช่เหรียญที่ระลึกนะอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับซึ่งเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็น เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับถ้าเป็น บล็อกพระเศียรกลับนะครับอ่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนทุกเหรียญนะครับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับราคา เท่าหน้าเหรียญนะครับแต่เหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญใดที่เป็นบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้เห็นไหมครับอ่าหรือจะยกตัวอย่างให้ดูอีกเหรียญหนึ่งก็ได้นะครับนี่เหรียญนี้ เหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญใดที่เป็นบล็อกพระเศียรตรงนะครับจะมีราคาซื้อขายนะครับอ่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่เป็นบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ราคาซื้อขายปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนาะแต่เหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรตรงคือปกตินะครับเพราะว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกเป็นพระเศียรตรงปกติอยู่แล้วนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยถูกออกแบบมาให้นักสะสมเก็บสะสมกันนะครับส่วนเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนี่ยเป็นเหรียญที่ออกแบบมาให้ นักสะสมใช้งานนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับแบบนี้ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงจะมีราคาซื้อขายนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับ เหรียญบล็อกพระเศียรกลับเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่เหรียญบล็อกพระเศียรกลับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเห็นไหม เหรียญบล็อกพระเศียรกลับนะครับเราพลิกข้างนะครับพลิกข้างตามผมนะ ปึ๊บเห็นไหมครับอ่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญใดถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับจะมีราคาเท่าหน้าเหรียญอ่าเดี๋ยวผมส่องกับกระจกให้ดู นี่เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับราคาเท่าหน้าเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญใดถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรง จะมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับย้ำนะครับเฉพาะเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเหรียญ error coin หรือเหรียญตลกนะครับเพราะโดยปกติเหรียญกระสาบหมุนเวียนจะต้องเป็น พระเศียรกลับถูกไหมแต่พอมาเป็นพระเศียรตรงที่เป็นเหรียญตลกหรือเหรียญ error coin เนี่ยก็จะมีราคาซื้อขายโอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่งงเนาะ สุดท้ายนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญใด นะครับ ยกเว้นพวกเหรียญกระสาบที่ระลึกรุ่นแรกๆนะครับเหรียญกระสาบที่ระลึกรุ่นแรกๆเนี่ยจะเป็นพระเศียรกลับบางเหรียญนะครับอันนี้ต้องดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเรื่องเหรียญมีราคาซื้อขายอ่ะ ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีแต่เหรียญกระสาบที่ระลึกส่วนใหญ่นะครับถ้าหากเป็นบล็อก พระเศียรกลับแบบนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะเหรียญกาญจนานะเหรียญกระสาบที่ระลึกส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับจะ มีราคาซื้อขายนะครับสำหรับเหรียญกระสาบที่ระลึกที่เป็นบล็อกพระเศียรกลับนะแต่ก็ยกเว้นพวกเหรียญรุ่นแรกๆนะครับที่เป็นพระเศียรกลับนะอ่ายกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นนะ ยกเว้นเหรียญกระสาบที่ระลึกรุ่นแรกๆนะครับซึ่งเหรียญกระสาบที่ระลึกรุ่นแรกๆเนี่ยก็เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับยกตัวอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ นี่ยกตัวอย่างเช่นเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกแต่เป็นรุ่นแรกๆนะครับอ่า จะเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลอีกทีนะครับอ่าแต่เหรียญกระสาบที่ระลึกเนี่ยเหรียญใดก็ตามนะครับที่บล็อกธรรมดาเป็นบล็อกพระเศียรตรงเมื่อกลับเป็นบล็อกพระเศียรกลับเนี่ยจะถือว่าเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ก็จะมีราคาซื้อขายขึ้นมาอย่างเช่นเหรียญกาญจนานะครับอ่าเหรียญกาญจนาเนี่ยพื้นฐานเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาพระเศียรกลับแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยจะมีราคาซื้อขายนะครับ ผมสรุปง่ายๆกันแล้วกันนะครับ ผมสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ง่ายๆนะ สำหรับเรื่องเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ถ้าเหรียญใด บล็อกปกติเป็นพระเศียรตรง แล้วมีการพบเจอว่าเหรียญนั้นเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับ ก็จัดว่าเป็นเหรียญ Error Coin หรือเหรียญตลกก็จะมีราคาแพงขึ้นมานะครับ ส่วนเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญใดที่เป็นบล็อกพระเศียรกลับอยู่แล้วนะครับอ่า เมื่อพบเจอบล็อกพระเศียรตรงนะครับ ก็จะ มีราคาแพงขึ้นมานะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเหรียญ Error Coin อ่ะผมสรุปให้สั้นๆ เหรียญ Error Coin หรือเหรียญตลกนะครับ อย่างเหรียญกาญจนาอย่างเงี้ย ถ้าปกติเป็นบล็อกพระเศียรตรงถูกไหม ถ้าพบเจอแบบพระเศียรกลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะมีราคาซื้อขายนะครับ หรืออย่างเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะ โดยปกติเป็นเหรียญพระเศียรกลับถูกไหมครับ ถ้าใครไปพบเจอว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกพระเศียรตรงแท้นะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งเหรียญใดๆนะ ก็จะมีราคาแพงกว่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าเหรียญที่เป็น Error Coin เนี่ย ที่เป็นบล็อก อย่างเช่นบล็อกพระเศียรตรงกลายเป็นบล็อกพระเศียรกลับบล็อกพระเศียรกลับกลายเป็นบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้ก็จะมีราคาซื้อขายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางช่องเรานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ